สี่ศูนย์หก Channel นะครับสวัสดีวันนี้พวกผมจะมารีวิวบ้านญาติกันนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกันแนะนำตัวคนที่หนึ่งชื่อว่า
สวัสดีครับผมชื่ออาลิฟ ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับ
ไม่ต้องคุย นี่
อืม
อะไรครับมาด้วยอะไร
อะไรจะตัว
อานายนะครับ
ครับ
ตอนนี้มันตายไปแล้วครับ แล้วก็ แล้วก็แนะนำตากล้องเราชื่อว่าอะไรครับ
เยอะ
ไม่ได้
โอเคนะตากล้องตากล้องตากล้องถือกล้องถือกล้องถือกล้องตากล้องไม่ต้องรู้ก็ได้รู้แค่ว่าเป็นแรปเปอร์ก็พอละ
เออ
ตอนนี้พวกผมจะมาไปรีวิวบ้านเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งคือใครจักรยานอากาศใครจักรยานอากาศแบบไม่มีบอลสวยที่สุด ได้แต้มไปห้าแต้มอันดับอ่ะ
อย่าลืมมีไฮไลท์ด้วย
อ่าใครแล้ว
ไฮไลท์ต่อครับผม
ไม่มี
นักยูทูบเบอร์
มามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน
มาครับ
ไป
ส่วนอันดับสองที่จักรยานอากาศสวยที่สุดเนี่ยจะได้สี่แต้มอันดับสามจะโดนบทลงโทษก็คือโดนจักรจี้ ห้านาทีไม่ใช่หนึ่งนาทีพอสงสารอันดับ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 สามนะแล้วก็มันจะมีไฮไลท์ประจำวันอยู่
โอเค
เราเราจะไม่บอกว่าถ่ายกี่นาทีนะแต่ที่รู้คือเราจะแบบไฮไลท์ครั้งครั้งสุดท้ายนะมันจะสวย
เออ
ว้ายมีเด็กคนหนึ่ง
แล้วก็สดงดงามมาก
สวยก็เรียอะไรแหละ
มาด้วย มีเด็กเด็กคนหนึ่งด้วยครับ
นี่นี่นะ นี่นะครับ ไอ้ไก่นะครับแมนยูครับแล้วก็ชื่อว่าอะไรครับชื่อว่าอะไรครับ
ไอ้ไก่ไอ้ไอ้วังฮะวังเกย์ครับผม
มุฮัมมัดได้ดวนมูนะนะครับโอเคครับเอาพวกเราได้เวลาแล้วครับหยุดก่อนครับหยุด
กดอะไร
ตอนนี้เราจะมาแข่งกันจักรยานอากาศใครจักรยานอากาศสวยที่สุดนะครับให้ให้คะแนนนะแล้วก็พวกผมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ ผมเป็นกรรมการดูเองแล้วก็ไหนใครจะมาเป็นจักรยานอากาศคนแรก โอเคจักรยานอากาศจับกล้องไว้ให้ดีแล้วกรรมการกล้องตากล้องตากล้องตากล้องถอยมานี่ถอยมานี่ก่อน เดี๋ยวตากล้องเราดูก่อนเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเดี๋ยวพูดดิตากล้องอย่าพูดดิ เอาหนึ่งสองสาม
ตั้ง โอเค อืม
เออสวยอยู่สวยอยู่ สวยไหมครับตากล้องต่อไป คิวของ
อานาครับ
อานายค่อยหลังสุดอานายทีเด็ดอานายตั้งห้าครั้ง อะไรวะหลังกูหัก มึนหัวครับมึนหัวเลยครับสติปัญญานี่หายหมดเลย
อานายครับ
ต่อไปอานายอานายอย่าอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบครับอย่าเพิ่งรีบครับ
สวัสดีครับอานาย
ถ่ายใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเราลืมเปิดแสงครับ
ครับครับลืมลืมเปิดแสงกันเลย
มานี่มานี่มานี่ ใครจะใครจะถ่ายก่อนคนแรกอย่าเพิ่งรีบ
ผมผม
เราไม่ต้องเปิดแสงนี่ก็ได้ปิดแฟลชปิดแฟลชก่อน ไหนครับแป๊บนึงครับอย่าเพิ่งรีบ นี่นะ
อานาย โอ้โห
โอเคสว่างแล้วนะอะไรเอ๊ะไหนใครจะใครจะมาก่อนมาครับคุณเขียว
ผม
เขียวแรงว่าว่านรก ว่าหนึ่งสองสาม สวยต่อไปอ่ะผมผมต่อใช่ไหม
ใช่ บ้านนาย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
อืม
สาม
สาม
ต้องได้อืม
ต่อไป
อานอยทำด้วยอานอย
อานายต้อง อานายหนึ่งครั้งพอ แป๊บนึงอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบขอดูกล้องก่อนโอเคเราทำเลย
หนึ่งสองสาม
อานายเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะ
หนึ่ง
พอได้แล้วพอได้แล้วพอได้แล้วพวกเราจะมากิจกรรมต่อไปกันแล้วคือ
สอง
กิจกรรมอะไรกันดี
กิจกรรม
ชกมวย ไม่จะเพิ่งรีบสิ กิจกรรมชกมวยเป็นกิจกรรมที่สาม
ไอ้ตัว
แต่เราจะมีกิจกรรม เราจะเรา
จะมาเจอกันวันท่านปัญจ
มานะครับต่อไปเป็นการแสดง เป็นการแสดงศีละนะครับก็คือ ก็คือคนที่จะมาคนที่จะมาศีละในวันนี้ก็คือ
ก็คือมูฮัมหมัดจิริวาน
เออเนี่ยน้องก็ น่าจะมาเอะแหละ
มูแป๊บนึงครับ
นะ
มูฮัมหมัดนี่ดูวันเดี๋ยวค่อยทีเด็ดเลยต่อไป มูยาเฮดแสนโสมครับ
โอเคมามุยาให้มันตึงมาเล่นศิละ
ตอนนี้นะครับกำลังจะเตรียมพร้อมนะครับ หนึ่งสองสามเริ่ม ดูนะครับดูดูดู
อันนี้ โอเค
เสร็จเมื่อไหร่บอกด้วยนะครับ ซีละเนี่ยจะทำทุกคนนะ
ยกเว้นตะก้อน
ตากล้องจะไม่ทำอะไรเลย
ต่อไป เด็กชายอาฟาน
สาแม่
อาแม่ วางวางทนายวาง
ไปดูคนต่อไปกันเลยครับผมขอแค่นี้นะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ครับไม่ได้เล่นซีละเออต่อไปเด็กชายเกษมมูนะ
เออ
คนนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันครับไม่ได้เล่นเหมือนกัน ช็อตเด็ดไหม อย่าเพิ่งรีบช็อตเด็ดช็อตเด็ดแต่เดี๋ยวอีก กิจกรรมมีความลับกับช็อตเด็ดมันจะคล้องกัน มา
โอ้ยโอ้ยโจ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  ไม่เล่นกาฟูเลย ไม่เล่นอะไรนะ
ผมว่ากังฟูแพนด้าแล้วนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไปไปไป ไป ทีเด็ดอะผมจะไม่บอกว่าเป็นใครไป อันดับอันดับหนึ่งของเราที่เล่นซีละเก่งที่สุด
ไอ้หวังไอ้เก๋ หวังเก๋ครับผม โอ้โจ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  ไม่งไอ้
Uang, eh tengok uang, eh silap lawan ada tu ni. ปรมาจารย์ที่มา ดูครับปรมาจารย์ละที่มานะครับดูที่ว่าเขาจะโหดขนาดไหน
ปากแค่แค่
ฟัว ฮะ
เมื่อกี้แค่ลองชิม
เอ้ย โอเคนะครับต่อต่อไป ต่อไป
ต่อไป
ต่อไปนะครับช็อตนี้ก็คือคาราเต้ versus ศิละ
โอเคแป๊บแป๊บ
คาราเต้เขาศิละจะมาจะมาดวลกันระหว่างคาราเต้กับศิละนะครับ
แป๊บแป๊บ หนึ่งสองสาม action ไปกันต่อไป เออ เออ อืม
คาราเต้
เออ เฮ้ย ดีดีดี ดีดี อืมไปอืมสับขา อืม ลม ไปลง อือหือ พี่โดเราลมแล้ว และไอ้ฟานก็ อืมชิระนน ปับ ตื้อ อืม เออ เออ อืมตื้อ ได้หัวรับปบเลย
Buat sila abe abe karate. Buat sila abe karate.
เจอยังเจอยัง
ท่าสุดท้าย
สาม สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ชนะอาฟานเค
คาราเต้
โอ
ต่อไป
ต่อไป
มวยไทยในมวยไทยนะครับ จะสู้กับศิละตัวตึงมาหนึ่งสองสามสู้กันเลย
มวยไทย อาฟาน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  ชนะ เออ
ขอโทษ หยุดก่อนครับหยุดก่อน ผมมีเรื่องจะบอกนะครับทุกคนขอประกาศก่อนนะ บางทีอาจจะถ่ายได้แค่ไม่นานเพราะว่าเราไปถ่ายเครื่องอื่นต่อเพราะว่าเครื่องนี้แบตจะหมด
โอเคครับ
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
ขอจบเพียงแค่สู้สองคนนี้เสร็จ
และ
เสร็จเลย
มัน ไปเลย และปิดเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งรีบแล้วก็ ผมขอฝากไว้
ตากล้อง
ผมขอฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันทีหน้าบ๊ายบาย